สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมันลืนก็ไม่ว่างนะครับ ต้องขอบคุณนะครับสถานที่นะครับของบุญตาเจ็ดเจ็ดป่ะวะน่าจะใช่นะของพี่บุญตานะครับสนามที่ตรงนี้มันน่าจะอยู่ตรง ตรงคลองอะไรวะ อะไรสักอย่างเนี่ยสนามของพี่บุญตานะ มึงดู ลูกชายเขาอยู่นู้นนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปท้าแข่งเนี่ย เฮ้ยช่างจ้อยมาได้ด้วยนั่นน่ะ เฮ้ยช่างจ้อย เจอได้นะครับ ช่างจ้อยมาละ อย่าลองมาลอง test ดูนะผมไม่ได้ยก เอ็น ดี วี มานานแล้วนะอันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้นะ คันใหญ่กว่าทุกทีที่ผมทำคลิปนะผมต้องบอกก่อนนะ นี่ safety ต้องมาก่อนนะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้แหละกูมันเทพอยู่แล้วแต่กูใส่ใส่แอคเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรวะให้มันดูเท่ ไง หมวกหมวกถุงมือชุดพร้อมไหมไงลงทุนหน่อยคลิปนี้คลิปนี้ช่วยกูดูเยอะๆหน่อยเพราะคลิปนี้กูลงเป็นหมื่นเลย กูเสียค่าชุดกับค่าหมวกเนี่ย รองเท้านี่ของอ่าไอ้หนุ่มเม้งมัน <laughs> เดี๋ยวลอง test ดูก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้อย่าวนวนมารอบนึงก่อนวน warm ก่อน ยกยากอยู่นะ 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 โอ้ยเหี้ยหนักว่ะ แม่งหนัก แม่งหนัก กำลังเครื่องไม่ถึงป่ะวะ
ดินดินมันดูด
ฮะ
ดินมันดูด
ดินมันดูด
แล้วยกตรงนู้นปกติ
เดี๋ยวลองเราไม่มีอุปกรณ์ดิ มันมัน มันมันมันไม่ใช่สไตล์เราเนี่ยแต่ซื้อมาแล้วอ่ะซื้อชุดมาแล้วให้มันดูหล่อๆหน่อยให้มันดูเท่ๆหน่อย เราไม่มีชุดนะ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ แต่ดินนี่มันไม่เหมาะสำหรับยกล้อมันมันซุด ลองไปดินแข็งๆตรงนู้นหน่อยปะ ซ้อมไปกับกูปะ ไปดิ ซ้อมได้อยู่สองคนอ่ะ ก็แรงอยู่นะ
เฮ้ยแรงว่ะสองคนนะเนี่ยเฮ้ย
ฮะ แต่ถ้าดีตรงนี้ยกได้เลย อันนั้นมันแข็งไปมันยกไกลๆไม่ได้ ลองดู
อื้อหือ
ฝุ่น อันนี้ยกได้ อันนี้ยกได้เห็นปะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณมากนะครับสนามของพี่บุญตานะครับที่ให้ผมมายกล้อไม่ได้ยก เอ ที วี มานานแล้วนะ เฮ้ยอาชีพเดิมผมยังได้อยู่ อาชีพเดิมผมยังได้อยู่ มา อาชีพเดิมผมยังได้อยู่ มันยกยากอยู่นะมันเป็นเกียร์ออโต้ คนเยอะคนเยอะ โอ้ยเหี้ย ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านนะครับ แต่ชุดมันไม่พร้อมกูจะเอามาแอคหล่อหน่อย ได้ปะ โอ้โหเหี้ยดูดีว่ะ ช่างจ้อยมาเดี๋ยวกูไปไปเดินกับช่างจ้อยหน่อยคลิป อี พี ต่อไปอย่าจัดกับช่างจ้อยกับไอ้ลูกชายเจ้าของสนามหน่อยได้อยากเจอว่ะ เขาบอกให้เป็นระดับประเทศอ่ะ กูระดับโลกเว้ย เดี๋ยวเจอกันเลยสนามบุญตา let's go.